ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมขบวนคาราวานเพื่อเดินทางนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองจันทบุรีหรือตลาดน้ำพุประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมขบวนคาราวานเพื่อนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณบริเวณหน้าตลาดน้ำพุ จากที่หน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชาวจันทร์ร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมโดยตั้งจุดรับบริจาคณบริเวณตลาดน้ำพุเพื่อนำสิ่งของหรือเงินสดที่ได้รับบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าว โดยเครื่องอุปโภคบริโภคที่ประชาชนบริจาคเป็นจำนวนมากนั้น รวมแล้วตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้สามารถนำมาบรรจุใส่ถุงยางชีพได้ถึง สามพันสามร้อย ถุง และในช่วงเช้าของวันนี้ตัวแทนพี่น้องชาวจันทร์ได้นำถุงยางชีพเดินทางไปบริจาคที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน สองพันสองร้อย ถุง เป็นจังหวัดแรก โดยแยกนำไปมอบให้อำเภอเสนา หนึ่งพันห้าร้อย ถุง อำเภอผักไห่ เจ็ดร้อย ถุง อำเภอเมือง หนึ่งร้อย ถุง พร้อมขบวนรถนำเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนหลายคัน บรรจุน้ำดื่ม ของแห้ง เสื้อผ้า สิ่งของจำเป็นต่างๆ ไปมอบให้กับผู้ประสบภัย ส่วนถุงยางชีพที่เหลือนั้นจะนำมารวบรวมกับสิ่งของที่ประชาชนนำมาบริจาคเพิ่ม และจะเดินทางไปบริจาคอีกครั้ง ภายในสัปดาห์หน้าที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดอ่างทองต่อไปค่ะ
ช่วงเช้าเราก็มีขบวน ที่เราไปบริจาค ช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ทั้งหมดประมาณ สามสี่ เทศบาลที่เขาแจ้งเรามานะครับคือเดือดร้อนมาก ก็ต้องอาศัย ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดช่วยกันโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีของเราที่เปิดศูนย์ช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะครับมีมีเวลาก็ออกมานะครับช่วยกันเราคงจะไปหลายเที่ยวนะครับ แล้วเราก็ตั้งทีมงานไว้ที่นู่นเลย เอ่อเพื่อคอย ส่งจากจันทบุรีที่ว่าเราขึ้นขบวนไปเราจะมีทีมงานของเราไปคอยรอไปไปเที่ยวเนี่ยครับแล้วก็ไปอยู่เลย ไปคอยแล้วถึงเวลาเราจะมีการประสานกันที่นู่นตลอดว่าตรงไหนที่เดือดร้อนมากอีก ครับตอนนี้ท่านก็จะเห็นนะครับว่ามากันเรื่อยๆจริงๆคนจันทบุรีก็ น้ำใจไม่ต้องพูดถึง
สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีร่วมกับขลุงมูลนิธินำทีมหน่วยกู้ชีพพร้อมนำเรือนะคะไปช่วยเหลือในการขนย้ายผู้ป่วยที่โรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับขลุงมูลนิธิฮงไลยี่เซียวเกาะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นำโดยนายกมลครูเจริญกิจ ประธานขลุงมูลนิธิ และนายวุฒิวัฒน์ภัทรธิติกุล หัวหน้าหน่วยกู้ชีพขลุงมูลนิธิ ได้นำทีมหน่วยกู้ชีพพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์ พร้อมด้วยเรือเพื่อนำไปช่วยเหลือในการขนย้ายผู้ป่วย ที่โรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทางโรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องทำการขนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่ไม่เกิดน้ำท่วมเป็นการเร่งด่วน ทางขลุงมูลนิธิจึงได้นำทีมหน่วยกู้ชีพ และพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์ ที่ได้รับการฝึกในการช่วยเหลือและกู้ชีพเป็นอย่างดี จำนวนกว่า สิบ คน พร้อมด้วยเรือจำนวนสองลำไปช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ
ก็ได้รับการติดต่อให้นำเรือไปช่วย ทางโรงพยาบาลที่ จังหวัด อยุธยาก็รีบดำเนินการแล้วก็เต็มใจอย่างอย่างยิ่งที่จะได้มาร่วมงาน กับโรงพยาบาลในครั้งนี้ ครับ ช่วยเหลือรับมีมีเรือไปสองลำรับส่งผู้เจ็บป่วยออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อเพื่อย้ายไปที่โรงโรงพยาบาลที่น้ำไม่ท่วมครับ